รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกเรื่องราวในแวดวงสังคมธุรกิจติดตามกับ Thai Biz Today นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ ที เจ True South คือโครงการอะไรต้องคอยติดตามรวมไปถึงการแถลงข่าวเกษตรแฟร์ประจำปีนี้ด้วยและงานทำบุญสตมวานนะครับครบร้อยวันถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ กลุ่มบริษัทไทยซัมมิตและมูลนิธิไทยซัมมิตพัฒนาเปิดตัวโครงการ ที เจ True South เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคนไทยทั้งประเทศชูเดินเท้ากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรระยะเวลา สี่สิบห้า วันในสภาพอากาศลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสจากขอบทวีปแอนตาร์กติกสู่ใจกลางขั้วโลกใต้ค้นหานักผจญภัยทั้ง เก้า ท่านผนึกกำลังพิชิตจุดใต้สุดของโลกไปฟังเสียงผู้ก่อตั้งโครงการกันครับ
คนที่รักการผจญภัย จะรู้ว่าเป้าหมายของนักผจญภัยในโลกตอนนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า เจ็ดบวกสอง ก็คือ Seven Summits บวก Two Poles ก็คือภูเขาที่สูงที่สุดในโลกใน เจ็ด ทวีป แล้วก็ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ก็คือมีเป้าหมายในการผจญภัยอยู่ทั้งหมด เก้า สถานที่ด้วยกันนะครับ จริงๆที่ผมคัดเลือกขั้วโลกใต้ก็คิดว่า มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยากที่สุดในในเก้าเป้าหมายนี้ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้มีทีมของคนไทย ไปถึงที่นั่นด้วย ที่ผ่านมามีแต่ทีมจากประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่มีทีมจากประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ผมก็คิดว่าถ้าไปที่นู่นได้ ก็จะเป็นการ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยนะครับ อยากจะแนะนำโครงการนี้ให้กับผู้ที่สนใจ อยากให้ข้อความตรงนี้ส่งไปถึงผู้ที่ มีจิตใจที่รักการผจญภัยอยากไป แต่อาจจะไม่มีความรู้ไม่มีทักษะไม่มีทุนไม่มีเวลาไปนะครับ ผมอยากจะหาคนที่อยากไปที่พร้อมนะครับ แล้วก็ไปด้วยกัน ทางโครงการของเรา จะมีการทดสอบทักษะทางด้านต่างๆนะครับ ตลอดเวลาในปีนี้เพื่อที่จะคัดเลือกให้เหลือ สิบ คนในปีหน้า แล้วเมื่อเหลือ สิบ คนในปีหน้าก็จะ เทรนนะครับ คือคือเอ่อสอนทักษะที่ ที่ลึกลงไปอีก แล้วก็การเตรียมตัวที่ลึกขึ้นไปอีกในปีหน้านะครับ
สำหรับ ที เจ True South นะครับผมก็ต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับคนไทยทั้งหมด นะครับทุกคนสามารถที่จะเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยได้นะครับแน่นอนครับไม่ใช่การท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็การเตรียมการและที่สำคัญครับกำลังใจสำคัญมากสำหรับโครงการนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนที่รักการท่องเที่ยวและการออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยลอง ลองเปลี่ยนตัวเองดู ลองก้าวกระโดดเข้ามาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยกับโครงการนี้ครับ ที เจ To South ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดแถลงข่าวงานเกษตรแฟร์ประจำปีนี้นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พบกับกิจกรรมมากมายในงานเกษตรแฟร์ปีนี้ห้ามพลาดครับ
เกษตรแฟร์ปีนี้นะครับศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอนนะฮะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะยิ่งนิทรรศการนวัตกรรมต่างๆนะครับตามรอยพ่อ รวมทั้ง showcase ต่างๆ ของนักวิจัย นักวิชาการ และน้องๆนิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และที่สำคัญนะฮะการประชุมวิชาการระดับประเทศเลยนะฮะก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันนะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ
คณะกรรมการมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์จัดบรรพชาหมู่เยาวชนที่เคยอยู่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน บ้านกาญจนาภิเษกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต ครบสตมวารหรือร้อยวัน ณ วัดพระยายังเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้ปกครองและญาติของเหล่าเยาวชนร่วมงานการกุศลในครั้งนี้จำนวนมาก โดยพระสงฆ์ที่บรรพชาแล้วนะครับ จะศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติศาสนกิจเป็นเวลา สิบห้า วันในกรุงเทพมหานคร และเดินทางไปปฏิบัติธรรมณวัดป่าในภาคอีสานอีก สิบห้า วัน ทั้งนี้ทางมูลนิธิหวังเป็นอย่างยิ่ง หลังจากลาสิกขาแล้วเยาวชนทุกคนจะได้มีโอกาสในชีวิตใหม่ และเป็นคนดีของสังคมโดยน้อมนำคำสอน และทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต่อไป หมดเวลาของ Thai Biz Today ประจำวันนี้แล้วนะครับ ข่าวสังคมธุรกิจนะครับ ติดตามได้ที่นี่ดูช่อง ห้า กฎหมายเลขหนึ่ง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ